ตายนะ รถเต้น ก็เดินทางมาฮอดนา นาหยังก็เฮ้ย ห้วยหินลาดเนาะ จักนาหยังลืม หักนาเจ้าของนี่ <laughs> สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวหนิงบ้านนาคือเก่าเนาะ มาเบิ่งนาแล้วก็ว่า ถ้ากอยเป็นหัวก็ว่าสิเอากอยมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง นั่นแล้วกกเลี้ยง กกเลี้ยงพี่น้อง โกนก็สิได้อยู่ หลืบเอาหมอนี่ มาฮอดแล้ว เดินทางมาฮอดแล้ว ก็กราบสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกเทื่อเนาะ สิมาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาแล้วก็ โอ้ คนน้อยจนเจ็บดาก สบายดีนะลูก
ลิงจะเกิดเจ็บดาก
สบายดีนะ
สบายดีพี่น้อง
บักอ้ายมาหยังมื้อนี้นะ
อะไร สบายดีพี่น้อง
บักอ้ายมาหยัง
มาเอากอย
มาเอากอยกับมางมหอยเปล่า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหัวกอยเนาะ มันเป็นหัวแล้วบ่ ใกล้สิห่อเข่าเลย แต่เก่าห่อเข่าเขาเจ้าก็เอา เฮามาเอาก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเอาเบิด พระฤาษีนี่เด้สะ พระฤาษีตาพราหมณ์
สวัสดีพี่น้อง
ลูกจนบอก <laughs> ไปไปไปเลย ขุดจิหล่อไปนำ เอามา เสียมยาวนี่ เอาแล้วพี่น้อง สิตีกันย้อนเสียม เสียมงาม ไผก็อยากได้
<laughs> ไผสิได้เสียมเหียนนี่จะคอ
โอ้ พ่อใหญ่คอดูทางใดวะ
แยกไปในเถียง
ที่น่ะเฮ้ย กกวิก เดินทางมาฮอดห้วย ขึ้นห้วยลงห้วย ลงห้วยขึ้นห้วย เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องแถวเฮาเคยเอาแต่เก่าเนาะกอย ขุดจิหล่อไปนำพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ไปนำแกงเที่ยง หานะ หานะหน่อไม้นะเฒ่า เอาเลย บ่ให้โซ่ว่าบ่จักแนวเด้อ กอยก็ไปบ่ได้คือกันละวะ <laughs> เอามันนูนอยู่บ่ ชี้ขวดขวดเบิ่งดูเฮ้ย นี่เด้พี่น้อง เงาที่เอาไปแล้วนี่ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหัวอยู่บ่ โอ้ย โอ้ย ขุดออกไกลๆ เนาะก็ยาแม่เอ้ย นี่เด้พี่น้อง เครือบักใหญ่ เครือที่เอาปีแล้วนี่แหละเนาะเฮ้ยเนาะ ถมไว้เนาะ เฮาเอาแล้วเฮาก็ถมมันกระโปง
เอาอยู่บ่เฮ้ย
เอาเฮ้ย เขาว่าแม่น แม่นไป
เฮ้ย ซ้ำก็เฮาพังไว้ปีกายนี่แหละ
มันบ่ใหญ่บ่ มันตาอันเฮาเอาเบิดแล้วเนาะ อ้าว ไปง่ายทำไมล่ะ
เอาง่ายนะ
เอาไว้ มันบ่เป็นทันเป็นหัวพี่น้อง มันฟื้นคืนชีวิต
มัน
ไปเบิ่งก็ทางนี้ เออนั่นแหละนั่นดิ นี่บี้บี้เครือนี่บี้เขาบ่ทันได้ขุดไปแล้วนี่ นี่พี่น้องเครือนี่ แต่ว่ามีคนขุดบ่ เฮ้ยถือกล้องดูเองที่ขุดนี่ มันก็บอกขึ้นแล้วเอ้ย
แต่เพลงเราเป็นง่ายเนาะแล้วมันคือขึ้น
เอามันแม่ขุดไปแล้วนี่เด้อ
หัวน้อยอันนั้น
มาลงไปลง
ได้ปะ
มันแตกมั้งนี่นะอยู่จังได บ่ได้แตกเฮ้ย เดี๋ยวเนาะ คือหัวมันไม่ได้ เอาเลย
เอาเอา เอา
ปีแล้วนี่เนาะเฮ้ยเครือได้ว่าได้เป็นสอบเนาะ เป็นสอบสองสอบของเฮา
มันยังเองมันจะปิดกล้อง มันแตกจะบ่ เดี๋ยวนี้ดึงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวหัวใหญ่นะเฮ้ย
หัวใหญ่นี่ ดูบ่
ทั้งไว้มันเกิด ก็ ก็เริ่มก็ได้อยู่แล้วเนี่ย ก็หลายแล้วเนาะ
ปีหน้ามันจะเป็นหัวเนาะตัวนั้นเนาะ
ปีหน้าหัวสิใหญ่ เอาใส่กระสอบเนี่ย
คิดเราถามไปหาเอามา เลาะมาหอนี่ก็เห็นเครือกอใหญ่อยู่เนาะพี่น้อง
แม่ได้
อึ๊บอึ๊บบักหลาคือตาดีแท้ คือน้ำข่อยเท่นะพี่น้อง
แม่ไปเห็น
นี่หัวใหญ่พี่น้อง ลิ้นจะแตกเหิบ
ใส่เบิ่งเบิ่ง
คือบ่มีหัวใหญ่
เอามือจกออกมาด้วย
คือใหญ่ที่ล่ะ
โอ้ยมันเป็นแบบเป็นแซงน้อยๆน้อยๆได้นี่นะ โอ้ยเสียดายเครือเลย
เครือได้สำนิ้วก้อยนี่
ฉันนี่ก้อยน่ะ
เออ
โอ้ยเป็นหำน้อยๆนะเฮ้ยเอาอยู่บ่
เบิ่งก่อน
หักก้อยไข่ได้
มันเป็นหำน้อยๆอย่างน้อยเนาะเครือบ่ใหญ่เนาะ
นี่มันเป็นหำเป็นหำแบบนี้เนาะ
ปอกเนี้ย
อย่าเพอ้อ
เครือเก่าก็มีเลยเนี่ย มันไม่เห็นเนาะ อันนี้เครือของเฮา
พูด เครือยังบ่ให้กูเบิ่ง
มันหากระโปรง แต่แม่มันหากระโปรงเครือน้อยๆเป็นหนึ่ง
ว้าว คือว่าเป็นภูแท้
มันน่ะเครือนะ ทำนิ้วมือ นี่จะลูกหมดงาม
ได้สิยุบ ได้สิดึงออกมาได้เด้อเฮ้ย มึงเนี่ยมดงามนะ ยุ่มๆ อยู่พี่น้อง มดงามก็เพราะมดงาม ปู
เอาเป็นได้เหรอ
มึงเครือนะ บักใหญ่นะ
ขาดแล้ว
จีกบ่จักเฮ้ย
มันยังอีกครัวหนึ่งเลยนะ
ป้า มันจีกเนาะ มันแตก
มันยังอีกอยู่ไหมเครือหนึ่ง
งามกะลาซะแล้วเนาะเฮ้ย
แม่ มันยังอีกอยู่เครือหนึ่งนั่นน่ะ
นี่มันยังบักหลายหัวนี่ลูก
งามงามคือมันก็หึ่มเลยเป็นหัวมันแตก เออ ขุดเอากอยก่อน
กอยหลายว่ะ
หน่อยเฮ้ย แนวได้นี่ งัดจนดากสีอีก ยังบ่ออกมาพี่น้องเอ้ย
มันเป็นอะไร มันเป็นหัวซ้อนกัน
อ้าว พี่อ้ายบ่อยู่นี่เนี่ย
นี่ก็พี่อ้ายนะ
คือได้ยินเสียงป่าแสบๆๆ กันนี่
มันแตก
มันแตก โอ้โห เสียดายเด้
โอ้ย มันเป็นหำบ่อันนี้ หัวเก่าหัวใหม่เด้อเฮ้ย
หัวเก่ามันเนาะตัวนี้เนาะ
มันหากระป๋องบ่
คือหัวใหม่
มันหากระป๋อง
ไปสับมันพี่น้อง
มันหากระป๋องบ่
ยันยังก้นแล้วพอ ผู้เบิ่ง
หมดหน้า
เป็น
เอาด้วย
บักอ้ายบ่จับกล้องนี่
จับแล้วก็สิอันยุงออกไปนอกเป็นหมดหน้า
หัวใหญ่เลย
เดี๋ยวอันนั้นเห็นกับหัวเป็นไง ตั้งเป็นหัวน้อยๆ น้อยๆ เอง
ตัวหนึ่งแห่งเครือใหญ่คือกันฮะ
ก้อยบ่ทันหัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็มาหาหน่อไม้ต่อเนาะ หาหน่อไม้แกงเที่ยงแกงเทิง เด้อ หน่อไม้ไล่เด้อเนาะเฮ้ย อันนี้เนาะ มีขนนี่ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย หมุนเข้ามา แต่เอากอยใส่กระสอบก่อนเฮ้ย เป็นหัวอยู่ได้อกอยทางนี้นะเนาะ อันนั้นอาจจะอีหยังเฮ้ย เฮ้ย เอาลงดู
ยังก็ไปบ่ได้
เดี๋ยวพี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้ก็จักผู้สิถ่ายรูป จักผู้สิถือหน่อไม้
โอ้ เอาแล้วนี่ดิ
ไม่ใช่ หมดงามหลายคือจัง น่ะแหนงมันเฮ้ย ก็โอ้ย น้ำอันนี้ น้ำข่อยน้ำแข้วปักหัว นี่พี่น้อง นี่ หน่อไม้ไล่เพิ่นว่านี่ น้ำยาเด้ง แหนงมัน เอามาแกง เจ้าเฮ้ย หน่อใหญ่อยู่ หั่นน่ะเฮ้ย ทางลุ่มน่ะบักใหญ่เฮ้ย หั่นเด้ เห็นบ่ ไปลูก เออ เฮ้ย หน่อไม้เกาะ นี่เด้หน่อไม้นะเฮ้ย นี่น้ำสาวเด้งนะ นี่หน่อไม้ไล่พี่น้อง แกงแซ่บเด้อ มึงให้กูเอาหยังกาบมัน นี่นะ แหนงมันตัวนี้ งามพี่น้อง งาม สองอัน ก้อยมันบ่ทันฮอดยาม มันมาเบิ่งเนาะ มาจอบนาแล้วก็มาเบิ่งหาได้ก้อยก็เอา มันน้อยแล้วก็เลยอย่า เอาหน่อไม้ไปแกงมันน้อยแล้วก็ ยังก็บ่ได้แต่อันนี้ อ้าว แมงเฮ้ย มันแมง แหนงมัน ไอ้เจมส์กับพ่อเพิ่นน่ะไปหางมหอยแล้ว <laughs> ฮ้องว่าเสียงแปะเสียงแปะพี่น้องเอ้ย พ่อหั่นแหละลูกฮ้องกระเดาะ แหนงมันเฒ่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง สิได้หลายอยู่
โอ๊ย นี่ ต่อไปจะมาได้ไป
เดี๋ยวเอ็งเอาแหนงมาก่อน หลายอันอยู่พี่น้องตัวนี้ สามสี่อัน สับขาดแล้วมันจังหวะดึงอยู่ออยๆ
มันคาไม้ ขาลง
ตูดลงก่อน
นี่อ่ะ
แหนงเพิ่น
อีเพียงมองที่จะเหลือมที่นะ
เดี๋ยวๆ เอ็งเอาแหนงมันก่อน ไม่ใช่เฮ้ย โอ้โห น้ำปักตีนพี่น้อง เออ เดี๋ยวหน่อไม้ก็ได้ คล่องแคล่ง คือสับเป็นตาอ่อนเถอะเฮ้ย ก้อนนี้ก็ได้หลายเติบ ทางนั้นด้วยจ้ะ คือฮอยหักใหม่ๆ ว่าทางนั้น หมดงามพี่น้อง
งามหลายเนาะ
มาเอาก้อยหาหน่อไม้แกงไปเฮ้ย พู้นแหละ ห่อข้าวเด้อ เดือน 9 เดือน 10 หัวมันจังสิใหญ่เนาะ อันนี้มันหักกะเดือนหยัง เดือน 8 บ่
หน่อปลูกดีอยู่
โอ้ ชอบเพลงเราเอาหน่อไม้ทางนั้น เก็บใส่กระตาก่อน นี่ได้หลายเลยเด้ <laughs> เออ พี่น้อง
พี่น้องตกใจ ขนาดกูเองยังตก
กกคอยนั่นปักหัว สองอันพุ้นได้เฒ่า
สองบ่
ก้านได้ปลีอยู่นั่นนะ มึงเอาแล้ว มึงเอาแล้ว ขุด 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 มึงเอาแล้ว ก็มึงแล้วเขาซะอีก
มันขุดลงมาแล้วมัน
ปะโถ งามได้ อันนี้ถือว่างามได้นี่ หน่อไม้อันนี้นะ นี่ได้ตัวนี้ ฮะ เออ พอแล้ว เดี๋ยวหาหน่อไม้แล้วก็สิไปเบิ่งหอยนะ อ้ายเจมส์กับพ่อเพิ่นอีก พี่น้อง หน่อไม้ใหญ่พี่น้อง ถ้าเป็นใหญ่แท้นี่นะ คนละแบบเด้อเฮ้ย อันนี้นะ
แบบใดอันนี้นะ
แบบบงใหญ่ๆ หน่อยใหญ่ลายอันนี้นะ อะไร ชับเทิงเฮ้ย ชับขึ้นอีก
อยากได้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อุกอ่างนำเพิ่นเด้
อยากได้หลายเด้อหน่อนี่นะ นี่เป็นตุกปุกอยู่
เออ
สองหน่อ หน่อหนึ่งมันอันนั้น
ชับแล้วนะเจ้า สองยอด สามยอดอยู่พี่ สี่ยอด ผู้ใดข้างเบื้องนั้นไป ข้างเบื้องนั้นไปแต่คือออกให้อุปุกคือกันนะ บางไม้ออกบ่
บ่มี มันเป็นอันนั้นซื่อ
มันเป็นตาเอาอยู่บ่ล่ะนี่นะ มันสั่นนะ
จังหวะนี่
บอกก็อย่าเฮ้ย
เนาะ มันแก่
มันบ่ได้ เออ มันแข็งหน่อไม้นี่ ได้สองพี่น้อง ย่างสอง เออ หน่อไม้บงใหญ่อันนี้นะ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้บงใหญ่นี่แหละอะ บงถ้าไร่เป็นขนเนาะ ขนๆ แข็งๆ เอาเข้าไป ไปทางใดนี่นะ โอ้ย ถือไปต่อบ่ได้แล้ว หน่อไม้ก็ได้เต็มกระต่ายแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย งามงามได้ อันนี้งาม อันนี้ก็แห้งง่าย หน่อไม้ลาย วันนี้ก็สิไปเบิ่งหอยนำพ่อไอ้เจมส์กับไอ้เจมส์เนาะ แม่ยังเฮ้ย มึงได้หลายบ่ โอเคเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งหอยเนาะ สิเมือแล้วบัดนี้ หอยก็ได้ หน่อไม้ก็ได้ กระร้อยก็ได้บ่หลาย
แม่
ฮะ จิหล่อก็ได้เลย สิแกง
อันนี้ อันนี้แม่
เจ็บเด้อ
ปีกไม้ให้เลยเด้อ
น่ะ หอยนะพี่น้อง
อันนี้แม่
เอาพาดใส่ลูก
นี่อยู่ไส
โอ้ย บันเทียงเก่า
เอาแม่ใส่กระตาแม่เฮ็ดแกง
โอ้ เฮ็ดก็ได้ อ้าว เหี่ยเลย
เอาไปแกงใส่หน่อไม้ให้
แล้วเสิร์ฟ เสิร์ฟตอนนั้นน่ะ
อีหยังอีหยัง
เอาเฮ้ย เอา
ขึ้น
ทำภาระหลายพี่น้อง โอ้ย เตะฮอดกล้อง <laughs> ก้อยกะมันยังหัวบ่ใหญ่ละย่าขุด เดี๋ยว นั่นแหละ ห่อข้าวแล้ว เจ็บเด้ เตะไม้ เมือก่อนพี่น้อง ถอยออกไปบ่ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวหนิงบ้านนาแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย